ใครที่กำลังมองหา pod ตัวใหม่ฟังก์ชันเยอะๆต้องตัวนี้เลยครับ Relx Creator 20,000 คำซึ่งตัวนี้นะฮะจะมาในดีไซน์รูปแบบใหม่ของ LEGO นี่เราสามารถถอดประกอบแยกระหว่างหัวกับตัวเครื่องได้ และตัวหัวของตัวใหม่นะฮะจะมีดีไซน์ที่แบบมีความโปร่งใส แล้วก็จะมีลายคล้ายเกล็ดงู ซึ่งต่างจากตัวเก่า ตัวเก่ามันก็จะเป็นแบบสีทึบแบบนี้ฮะและตัวใหม่เนี่ยจะมีการสูบได้ถึง 20,000 คำและตัวเก่าจะมีสูบได้เพียงแค่ 18,000 คำซึ่งมันต้องแลกด้วยการที่ตัวใหม่อ่ะจะมีความใหญ่ขึ้นกว่าตัวเก่านิดนึงไม่ได้ต่างกันมาก แล้วก็ตัวใหม่จะมีในสิ่งที่ตัวเก่าไม่มีการปรับโหมดนั่นเอง ซึ่งโหมดแรกก็คือโหมด boost ซึ่งจะมี 2 ขีดแบบนี้ และโหมดต่อไปก็คือโหมด smooth ซึ่งจะเป็นขีดเดียวแบบนี้ ก็ไปเลือกสูบได้เลย เราก็สามารถปรับรูลมได้ที่ข้างล่างตัวเครื่องนะฮะนี่เราปรับได้เลยอยากสูบแบบไหน สูบแบบแน่น สูบแบบโปร่ง สามารถปรับได้เลย ส่วนใครที่สนใจนะฮะก็อยากแนะนำให้ลองไปเล่นกันดูเองดีกว่า และจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน Relx Creator 20,000 ครับ